ร้าน Cookie Land Shop นะครับ ร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเนาะเออ แล้วก็เติมสนุกนะครับ ไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น One Punch Man Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผม เอาละครับผมกราบสวัสดีครับพบผมนะครับ Lasnova นะเออวันนี้ครับอยู่กับผมนะครับเซิร์ฟเวอร์เจ็ดร้อยเนาะอยู่วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวดำตัวนี้ผมมีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าใบแล้วนะครับผมเออก็เดี๋ยวผม จะลองนับให้ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ แล้วก็จากอันนี้อีกสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้านะครับ แล้วก็เอ่อมีอีกอันหนึ่งสี่สิบเก้าละ ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใบนะครับผมเออก็ ตอนนี้ผมลังเลอยู่ผมจะเอา ห้าสิบ สุ่มคือสุ่มห้าสิบใบเลยดีไหมหรือ ผมจะไปรอ หรือว่ายังไงดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะ ยังยังว่าแหละครับเราสายฟรีเนาะเออก็น่าจะเป็นเอาไป ทำเกียโลเกียโลนะครับผมทำเป็นคอแทนเนาะครับเออ ก็พลังตอนนี้นะครับอยู่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแล้วนะครับผมแล้วก็อันดับอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบแปดนะ แต่ก็ ไม่ได้ซีเรียสครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาตามหลังเนาะเออก็สายฟรีนะครับ เพชรห้าสิบครั้งนะครับเอ้ยเพชรห้าสิบเจ็ดครั้งนะครับผมเออแล้วก็ เอ่อตั๋วพลังงานนะครับเก้าสิบสองครั้งเนาะอันนี้ป่องป่องม่วง ผมกดสามนะครับทุกวันเลยนะครับแล้วก็ทองหนึ่งครั้งนะครับผมกดเพื่อที่ทำ quest เนาะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับอืม เวลาต่อไปนะครับ ก็ อัปเดตตัวละครกันหน่อยนะครับก็ตอนนี้ราชาเทลึกสี่ดาว เหลืองสองดาวม่วงนะครับผมพลังก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ กีพลังอันนี้ผมเก็บไว้นะครับนี่เห็นไหมผมเก็บไว้อัพอย่างเดียวนะครับอันนี้เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้อัพเลยนะครับ ดาวไม่ได้อัพเลยปูบอมไม่ได้อัพเลยแล้วก็ จีนอไม่ได้อัพเลยนะครับไม่แปลกที่พลังผมจะไม่ขยับเนาะเออก็ปูบอมผมก็ เหลือๆแค่นี้ครับเห็นไหมอันนี้ผมไม่ไม่ปลุกตื่นไม่ปลุกตื่นไม่ปลุกตื่นนะครับผมปลุกไว้แค่นี้เนาะ แล้วก็ โซนิกนะครับกำลังจะ เต็มนะครับหน้านี้คือกำลังจะเต็มนะครับแล้วก็ เดี๋ยวปลดอันที่สองนะครับก็เป็นหกสิบแปดเนาะ วันนี้ก็น่าจะอยู่ที่หกสิบเจ็ดแล้วครับอืมพรุ่งนี้น่าจะหกสิบแปดนะครับผมเออ ก็ต่อไปนะครับ อวยพรคิงอีกแล้วนะฮะก็อยากสุ่มอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า คือถ้าผมสุ่มเนี่ยผมกลัวว่า มันจะไม่ไม่พอกับเกียโลเกียโลนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบใบเนาะเออก็เลยแบบว่า ยังไม่สุ่มดีกว่านะครับหรือว่า ยังไงผมก็ค่อยดูอีกทีนึงอ่ะคือ ผมไม่ชัวร์นะครับเออ แล้วก็อันนี้นะครับแนะนำนะครับผมคือให้มาลงทุกวันนะครับนี่ ยี่สิบเพชร ยี่สิบเพชรนะครับเออก็เห็นไหมคือมันดีนะเห็นไหม แนะนำนะครับแนะนำนะ ยี่สิบเพชรละคือหกสิบเพชรแล้วนะ หกสิบละ ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ หกสิบ หกสิบห้าแล้วนะครับ เอาแค่สีอันนี้นะ สีม่วงม่วงเอ้ยสีชมพูชมพูนะครับ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าเพชรนะครับเห็นไหม เนี่ยเห็นปะผมก็ได้เพชรเยอะแล้วอ่ะ เยอะมากนะครับผมแล้วก็ อันนี้นะครับ ของผมปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ มาลงนะครับเพื่อที่จะได้พลังเห็นไหม สองพันสี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ปึ๊บแปดร้อยก็เนี่ยลงลงไปครับอืมเนี่ย กดไปเลยครับของผมนะผมคือผมจะไม่เอาป้องกันนะครับ นะแต่ถ้าอันไหนอะไรเยอะผมก็จะเอาอันนั้นเนาะเออยกเว้นป้องกันนะครับผมเออเน้นย้ำนะครับยกเว้นป้องกันนะฮะ อันนี้พลังนะครับก็ไปเลยใส่ใส่ยับนะครับ ปั๊ม ปั๊มนะครับก็ เป็นหนึ่งล้านแปดแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเออ ฟิกเกอร์ เหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกเนาะก็ทำเอาเฉพาะที่เราทำได้นะครับผมอย่าไปฝืนทำนะครับไม่งั้น เจ๊งนะฮะผมบอกไว้เลยนะครับผม มันก็ไม่เชิงเจ๊งขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่า ทำเท่าที่ เราแบบว่าปลดได้ดีกว่านะครับผมเออ เห็นไหมอันนี้ผมปลดไปแล้วแล้วก็มันจะให้ถึง ห้าดาวสี่ตัวเนี่ยคือผมจะยังไม่เปิดนะเนี่ยผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมเออรอให้เราล้นกว่านี้ก่อนเราค่อยมาทำเนาะเออ ครับแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ว่า เออ กระบองเหล็กเข้าแล้วนะครับผมก็นี่เลยเนาะแล้วก็อันนี้นะครับผม สามสิบวันรีเนาะก็ ซื้อไว้ก่อนปรับ อันนี้นะครับผมจะเก็บไว้เนาะเผื่อเราได้ใช้นะครับเออนี่ แต่ว่าขาดอีกห้าก็เป็นสี่สิบนะก็ดูก่อนนะครับผมเออเผื่อเราได้ใช้ไงประเด็นน่ะอันนี้นะครับแน่ๆเลยนะครับคือ เกียโรเกียโรนะครับผมก็ ใช้ได้อยู่เหมือนกันเอาไว้ในทีมสองได้หรือว่าอันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ผมเอาเป็นอะไรดีเอ่ยตอนนี้นะฮะแต่ว่า ทุกคนเห็นเห็นไหมซีซั่นสามมาแล้วนะครับคือแฟลชประกายแสงคือเก่งมาก ขนาดเกลวินกับเฮลไฟเฟรมอะร่างปีศาจอะยังสู้กับ แฟลชประกายแสงไม่ได้เลยนะครับผมเออ ผมคิดว่านะ อนาคต อนาคตหลังจากหน้ากากหวาน ยู อาร์ มาผมคิดว่าแฟลชประกายแสง ยู อาร์ ผมคิดว่าน่าจะมานะครับ เบต้าความเร็วนี่ผมคิดว่า น่าจะยังมีอีกนะฮะเออ ผมคิดว่าไม่ไปไหนหรอกนะครับผมว่าเมตาความเร็วมาแน่นะครับ กิโลกิโลนี่ก็น่าเล่นนะคือเอามาใบ้ได้นะครับเพราะว่าเรามีราชาทะเลลึกไล่โจมตีได้นะครับ เออนะก็ เดี๋ยวปลดไปเลยนะครับก็เอาเป็นอันนี้เนาะแล้วก็ สุ่มนะครับผมมันก็เป็นสุ่มครั้งใหม่แล้วเนาะก็เดี๋ยวสุ่มตัวเหลืองนะครับไปก่อนเลยนะฮะ ไปปึ้ม อยากได้ Super Alloy Dark Shine ครับได้ไหมครับ Super Alloy Dark Shine ขอได้ไหมแค่นั้นครับผม Super Alloy Dark Shine นะครับ ไม่มาเลยครับ ไม่มาเลยฮะไปต่อนะครับอีกยี่สิบใบนะตัวเหลืองนะ ปึ๊บ ปับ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  โอ้โหไม่มานะ เอาละต่อไปนะครับ ปึ๊บ ไม่มานะครับผม เอาละตัวแดงนะครับผมก็ ขอให้ครับผมขอเลยนะครับผมก็ Super Alloy Dark Shine นะครับมาบรรจุ ไอ ดี นี้สักทีนะฮะ <laughs> คือ ไม่มาสักทีนะคือสุ่มไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบละก่อนนั้นนะที่เป็นกิจกรรมอ่ะอุ๊ยกระตุกแบบนี้ ชัวร์แน่นอนอวยพรคิงด้วย <laughs> Super Alloy Dark Shine หรือเปล่าสองม่วงด้วยนะครับ ปึ๊บ ฉันมาเพื่อทดลองอาวุธโอ้ย โอเคไม่เป็นไรนะครับก็เมทัลไนท์เนาะถ้าทำ เอส อาร์ บวกได้ก็ดีนะครับ คือเอาไป stun ได้นะครับคือดีนะครับดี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  นะก็โอ้โอ้อันนี้อะไรเนี่ยนะก็ไว้ก่อน อีก ขอ Super Alloy Dark Shine โอ้โหไม่กระตุกเลย ไม่กระตุกเลยนะครับ อือหือ อืม อือหือ <laughs> คืออะฮึมแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเชิญดีเลิศนะครับ เนี่ย เฮ้ยมีคนบอกผมว่าอะไรนะที่เพิ่มความเร็ว อันนี้คือไม่ถาวรเนาะเออก็ไม่เอานะครับก็เป็นเกโรเกโรนะครับมาไล่โจมตีกับราชาเทลึกนะครับแล้วก็เอาไว้เล่นทีมสองได้เนาะมันเป็นตัวพอด้วยนะครับก็ไปเลยครับ เรามีอวยพรคิงด้วยนะ ขอ นะครับ มาเร็วดีๆนะครับกระตุกนิดนึงเมื่อกี้กระตุกด้วยเมื่อกี้ปึ๊บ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 ทองหรือเปล่า <laughs> ไม่มานะครับเป็นสีม่วงนะเออไม่เป็นไรปึ๊บ เอาละครับต่อไป อีก สิบใบรอบที่สอง นะครับ โอ้โหลื่นๆเลยทีนี้ ลื่นเลยนะครับลื่นเฮ้ยลื่นเริงนะครับลื่นเริงนะอันนี้ อึ้มโอ้โหเมทัล ผมทำได้เลยนะครับไม่หลุดเลทนะคือไม่หลุดเลทนะครับไม่หลุดเลทนะ ไปกันต่อครับผมเออ ไม่หลุดเลทนะครับคือทำคอได้แล้วนะครับทีนี้เออ อืมอิ่มอิ่มครับคลิปนี้นะฮะโอ้โหโชว์อีกแล้วครับผม ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยโอ้โห เอาล่ะคุณดู ใครอยากให้ผมเปิด inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับผมเออ นะฮะก็ผมเปิดได้อีกสิบใบนะแต่ผมยังไม่เปิดนะครับก็ นั่นแหละครับ อิ่มๆนะครับผมคลิปนี้นะฮะ โอ้โห คืออะไรสุดขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาขึ้นตัวกันเลยดีกว่านะครับ เออเรามาขึ้นตัวกันเลยไหมนะครับคือขึ้นได้เลยนะฮะเอ้ยอย่า ใช่ไหมครับอือหือ นี่ ซูเปอร์ลอยซูเปอร์ลอยดักชายไม่มาไม่เป็นไรนะครับ เราทำ วินจักรกลแทนครับผมไปนะฮะก็มีคนทักมานะครับ ใครเอ่ยอ๋อไม่ใช่มีคนทักมานะก็คุณพวกเน่งทักมาถามนะว่ากาโร่หรือกระบองเหล็กดีผมก็บอกไปแล้วกาโร่นะครับผมเอออ๋อ นักบวชนะครับ ยังไม่ซื้อเนาะก็ไปเลยครับผมก็ตอนนี้สี่อันแล้วนะครับผมก็อีกนึงเดี๋ยวผมซื้อนะครับผมเออเพื่อนมาทำคิงนะครับผม เอาละครับผม คิง เอส เอส อาร์ เอ้ยไม่ใช่ อัศวินจักรกลนะครับผมก็ไปเลยนะฮะ ไปเลยนะครับผม ไปเลยนะครับผม ไปเลยนะครับผมเออหือปึ้มปลุกตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเออคือถ้าใครอยากให้ผมเปิดให้นะคือ inbox กันเข้ามาได้ครับผม Facebook ผมทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะผมแล้วก็ Cookie Land Shop นะผมเออถ้าใครอยากได้ตั๋วดำเปิดเอากระบองเหล็กนะครับผมเออนะฮะ ก็ ตอนนี้ผมยิ้มแล้วอ่ะคือวันนี้ผมยิ้มแล้วอ่ะเออผมยิ้มแล้ววันเนี้ย คุ้มๆนะครับวันเนี้ย นะฮะ ก็ปูบอมนะครับไปไปเล่นทีมสองนะครับทีนี้ผมจะปูบอมไปเล่นทีมสองนะ คือตอนนี้ก็นะครับ จะเป็นจักรกลนะครับก็ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคน่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ นี่เลยนะครับผมเออก็ พอสวินจักรกลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ต่อไปนะครับ ผมสามารถ อัพได้แต่ผมยังไม่อัพนะครับคือเห็นไหม เศษ เอส อาร์ มีเจ็ดสิบสามอัน แต่ว่าเศษ ของปีศาจมีอยู่แค่สามอันนะครับเออคือถ้าเอาของอันนี้มาได้คือผมใส่สุดไปแล้วนะ สิบ ยี่สิบห้านะครับคือใส่ได้นะเอาไปสักยี่สิบห้าแล้วกันนะครับขึ้นสักสามดาวเนาะเออ ไปเลยครับผม สามดาวนะครับ ไปนะครับผมเออ แค่นี้นะครับตุ่มจะลงแค่นี้นะฮะแล้วก็เปิด อันนี้ไปเลยนะครับผม ประวัตินะครับรับมานะครับผมรับมานะฮะ ปลุกตื่นนะครับเปิดไปเลยนะครับผมก็ สามารถทำได้เลยนะครับก็ใส่นะครับใส่สุดเลยนะครับตอนนี้ สามสองสามคือทำพอดีไปเลยครับผมคือ ว่าไม่สี่ดาวครับเออรอเกียร์โลเกียร์โลนะครับผมเออคือรอคอเกียร์โลเกียร์โลอย่างเดียวนะครับตอนนี้นะฮะ ก็มีเยอะครับผมมาทำได้นะฮะ ขึ้นอีกไหมขึ้นอีกได้นะ อ่ะผมใส่สุดเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ อีกสามนะครับผมก็อีกห้าก็ไว้ก่อนนะครับผมก็ โอเคเฮ้ยทองผมหมดแล้วเดี๋ยวผมลืมมาเดี๋ยทีนี้เอาทองจากไหนครับทีนี้ ทองจากไหนหรอก็นี่เลยครับขอทองนะฮะไม่มีทองเลยนะครับคืออย่าทำแบบผมนะทุกคน อย่าทำแบบนี้กับผมนะ มันไม่ดีนะครับเออ <laughs> อย่าทำแบบผมนะครับแบบเมื่อกี้อย่าทำนะ อย่าทำนะครับเออคือมีตรงเนี้ยคือผมไม่ซื้อไงเออโอ้โห ผมพลาดนะครับเออ นะครับอย่าอย่าทำแบบผมนะครับ ไม่งั้นจะเละนะครับผมเออก็เดี๋ยวผมทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมของ อ่าส่วนของ อัศวินจักรกลนะครับเอได้รับบวกเนาะก็ อย่างที่เราคาดการไว้เลยนะครับ ถ้ามีก็ดีนะครับผมเออ อันนี้นะครับ ได้แค่นี้นะครับผมก็ น่าจะมีเท่านี้นะฮะเออได้เพียงเท่านี้คือทองไม่พอแล้วนะครับคือทองผมเอาไปใส่อย่างอื่นมาแล้วนะครับผม อันนี้อุปกรณ์นะครับก็เดี๋ยวผมจะถอดมาเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะฮะ ใส่ไปเลยนะครับคือผมไม่แน่ใจว่าสวิตช์จักรกลนี้เป็น เอช พี ไหม เออผมขอดูแป๊บหนึ่งครับ ของกำลังโจมตีนะ กับค่า เอช พี อ๋อโอเคก็ใส่ เอช พี นะครับถูกแล้วเนาะ ใส่ไปเลยครับผม เอช พี นะครับ อีกหนึ่งนะครับที่เป็น เอช พี ก็อันนี้เดี๋ยวผมไปรีดีกว่านะครับ จะเป็น เอช พี ความเร็วแทนนะฮะเออจะเป็น เอช พี ความเร็วอ่ะนะฮะ ก็ดีนะครับเดี๋ยวผมมาดูอีกนะครับ ผมดูตัวอื่นก่อน อ่ะเนี่ย ถ้าผมมีนี่ว่านะครับก็ถอดมาเลยเนาะ ไหนดูซิ เอช พี ความเร็วหรือเปล่านะครับเป็น ที่คอนนะครับผมไม่เอานะผมจะเอา เอช พี อย่างเดียวนะครับ เอ่อ เอช พี เอช พี อันนี้เป็นโจมตีด้วยนะครับ ก็ยังไม่ถูกใจผมอยู่ดีอ่ะเออ ก็น่าจะเป็น อันนี้แหละครับใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปนะครับก็อันนี้เป็นมี เอช พี ไหมไม่มี เอช พี นะครับหรือว่า เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ไหมไม่มีอีกแล้วนะครับก็ อาจจะยังก่อนนะฮะ ใส่เป็น อันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็มี เอช พี เปอร์เซ็นต์ไหมถ้าไม่มีก็ ใส่อันนี้ไปนะครับผมเออ ก็ไปรีนะฮะ ไปสามสิบสี่ ได้ทองมาแล้ว ก็ ยังไม่อัพนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสามารถอัพได้เนาะ ใส่ไป ไปถึงเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหดุดทองผมไม่พออ่ะนะฮะใส่ไปอันนี้ไปก่อนนะกัน ผมมีเยอะมากอันนี้ โอเค ทองพอไหม หกหมื่น สามหมื่นนะครับได้ได้ถึงแค่นั้น ไปอีกนึงโอเคนะครับก็เพียงเท่านี้เนาะ เนี่ยผมได้จับได้เท่านี้ ดูทรงละนะครับ อัพไป นะเดี๋ยว ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเออคือทองไม่พออ่ะทุกคน เนี่ยมันอัพได้แค่เนี้ยเนี่ย คือผมอะทำของมาเยอะแล้วนะครับแค่แบบว่า มันได้แค่นี้จริงๆนะฮะเนี่ยคือทองไม่พอแล้วหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ถึงแค่อันดับม่วงนะเออ เนี่ย คือผมอัพได้อีกนะครับแต่ว่าทองไม่พอแล้วนะฮะทุกคน มันสามารถเทรดทองกันได้ไหมนะครับผมจะเอาทองของทุกคนมาให้ผมนะครับเออ <laughs> หมดแล้วนะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเปิดให้นะครับก็ inbox กันเข้ามานะครับผมเออ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ CookieLand Shop นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมไม่สะดุดแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายเจอกันครับ see you again.